คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำนะจ๊ะ ขอหน่อยขอหน่อยหมดกับมึงมันหลายวันนะเออคูณสิบสองครับผมดอกนี้ห้าร้อยสี่บาทนะครับผมโอ้โหบิ๊กป๊อปไปครับผม เป็นไงล่ะครับผมผมบอกนะครับผมวันนี้อาจจะอ่าวันเมื่อก่อนนะผมอ่าวันวันอื่นนะผมอาจจะไม่เป็นวันของผมก็ได้นะแต่วันนี้อืมเป็นวันของผมครับ กราบสวัสดีครับผมวันนี้มาพบกับบิ๊กกิตอีกตามเคยครับเหมือนเดิมวันนี้บิ๊กจะพาไปเล่นในเกมสล็อตนะผมมาแก้แค้นนะสำหรับสล็อตป๊อปหวานนะผมตามมันมาโอ้โหหลายวันมากเลยไม่แตกเลยนะ มา มาดูว่าผมวันนี้ผมจะแตกหรือเปล่านะวันนี้ผมพกทุนไปที่ห้าร้อยบาทนะโอ้โหผมมาแก้แค้นมันให้มาตามให้ทุกคนดูนะโอ้โหผมเล่นยังไงก็ไม่แตกมานะสามวันนะอ่ะวันนี้ผมมาดูครับผมวันนี้ผมจะมีดวงกับป๊อปหวานนะครับผมอ่ะหากท่านใดชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์หรือกด subscribe ช่องของบิ๊กได้นะครับผมหากท่านใดสนใจอยากเล่นด้วยกันก็ตามกันเข้ามาได้เลยนะเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์การสมัครไว้ที่ด้านล่างใต้คอมเมนต์หรือท่านใดอยากพูดคุยสอบถามนะครับผมทักกันเข้ามาได้เลยนะที่ ไลน์ แอด แอท บี เค ดับเบิลยู เอ็ม ห้า แอท บี เค ดับเบิลยู เอ็ม ห้าห้า ครับผมมีแอดนำหน้าด้วยนะ มาวันนี้ผมจะมาแก้แค้นนะครับผมป๊อปหวานนะป๊อปหวานนะอ่ะโอ้โหกินเงินผมไปโอ้โหหลายวันมากเลยนะผมสามวันนะผมกินเงินผมไปทีละเล็กทีละน้อยผมมาอย่างที่ผมบอกนะครับผมการพนันนะผมไม่เอ่อไม่มีได้ทุกวันแล้วก็ไม่มีเสียทุกวันนะครับมาวันนี้ผมจะมาเล่นให้ดูนะผมจะหมุนไปที่ bet ละสิบสองบาทนะวันนี้ผมจะบวกที่เท่าไหร่นะบวกนิดบวกหน่อยผมก็เอานะถือว่าผมมาแก้แค้นมานะสำหรับอ่าสำหรับอ่าเกมสล็อตป๊อปหวานนะผมอยู่ในค่ายของอ่า ซี คิว ไนน์ นะผมนี่คือสล็อต ไอ ที พี นะครับ มาการเข้า free spin กันหรือเข้า feature ของเขานะผมก็จะเป็นโถป๊อปสี่โถขึ้นไปนะครับผม ก็จะได้เป็นอ่า สิบ free game นะครับผมหรือแปด free game นะผมไม่แน่ใจนะ ผมเบื่อมันมากเลยสำหรับป๊อปหวานนะ เขาบอกว่ามันแจกแจกยากนะครับผมมาผมมาลองเล่นให้ทุกคนดูนะมันซัดของผมไปเลยโอ้โหสามวันเต็มๆเลยครับผมผมไม่ได้นะสำหรับอ่าสำหรับอ่าป๊อปหวานนะวันนี้ผมมาแก้แค้นนะครับผมมา วันนี้นะผมอาจจะไม่อ่าเมื่อก่อนนะครับผมไม่ไม่ใช่เมื่อก่อนนะครับผมวันอ่าวันที่ผมเสียนะครับผมอาจจะไม่เป็นดวงของผมก็ได้นะแต่วันนี้อาจจะเป็นดวงของผมก็ได้นะอ่ามาตามดูดิครับผมทุกคนอย่างที่ผมบอกแต่อ่าไว้แต่ละคลิปเลยนะครับผม วันนี้นะผมอาจจะไม่เป็นดวงของคุณก็ได้ครับผมวันพรุ่งนี้หรือวันหน้าอาจจะเป็นดวงของคุณก็ได้ครับผมเสียวันนี้ก็อย่าพึ่งตามหัวอ่าอย่าพึ่งหัวร้อนตามคืนนะครับผม ค่อยๆค่อยๆอ่าตามคืนนะครับผมเดี๋ยวมันก็ได้มาเองนะครับผม มันไม่ให้มันไม่ให้เราเสียทุกวันหรอกครับผมแต่ผมก็ไม่แนะนำให้อ่าทุกคนเล่นการพนันนะครับผมดูเป็นวิทยาทานหรือ ใครห้ามใจตัวเองไม่ได้ก็ลองเล่นแบบสนุกสนุกขำๆไปนะครับผมกำไรร้อยสองร้อยห้าร้อยยี่สิบบาทห้าสิบบาทก็คือกำไรนะครับผม ถือว่าวันนี้อ่าวันนี้เรามาหาค่ากับข้าวก็แล้วกันนะ อ่ะไปไปดูครับไปดูกันครับ ชอบกดไลค์กดแชร์สำหรับคลิปนี้นะครับผม สำหรับคลิปของผมนะ ได้กำไรนิดหน่อยผมก็เอาลงไม่ได้ผมก็เอาลงมาไหมมาไหมมาไหมโอ้โหไม่มานะ ได้นิดหน่อยผมก็เอาลงนะไม่ได้ผมก็เอาลงนะถือว่าเป็นการรีวิวเกมหรือว่าเป็นวิทยาทานให้ทุกคน ได้ตระหนักถึงแบบการเล่นพนันมันเป็นยังไงนะครับผมอืมมาไปดูครับผม ไป ที่ผมมารีวิวแบบนี้นะครับผมไม่ใช่แบบให้ทุกคนมาตามกันเล่นแบบ หัวปักหัวปั๊มนะครับผมผมแนะนำให้เล่นแบบน้อยๆแต่พอประมาณนะครับผมเล่นแบบขำๆโอ้โหมาแล้วครับผมมาแล้วครับผมมาแล้วมาแล้วครับผมมาไม่ใช่สิบ free game เราได้มาแปด free game มาเรามาลุ้นตัวคูณกันในอ่า free spin ของมันนะครับผมโอ้โหคูณสามว้าวไปครับผมคูณแปดก็ว้าวนะครับผม คูณสี่มาไหมเออไหลไปเพื่อนขอสวยๆหน่อยโอ้โห สิบสองบาทไปไปกันต่อครับผม มาไหลไหมเพื่อนไหลไหมไหลไปอีกเพื่อนเออสวยๆหน่อยสวยๆตัวคูณตกมาสวยคูณสองไปไหลไปอีกเพื่อน ไหลตัวคูณมาอีกสวยไม่ไม่มาตัวคูณวะอือคูณสองโอ้โห โอ้โห คูณสองครับผมสี่สิบหกคูณสองเก้าสิบสามบาทอืม ไป ไปกันต่อครับ โอ้โห มาไหลเพื่อนขอไหลยาวๆหน่อยเออคูณสิบมาสวยแบบนี้สวยไปไหลไปเพื่อนไหลอีกเออคูณสิบสี่โอ้โหไม่ไหลนะครับผม มันน่าจะไหลสักหน่อยนะมาโอ้โหคูณสิบสวยแบบนี้โอ้โห คูณสิบสอง ไหลไหลเพื่อนไหลอีกไหลอีกเออสวยไหลไปเพื่อนเออไหลอีกหน่อยไหลอีกหน่อยเพื่อนเออกูขอหน่อยกูขอหน่อยหมดกับมึงมันหลายวันนะเออคูณสิบสองครับผมดอกนี้ห้าร้อยสี่บาทนะครับผมโอ้โหบิ๊กป๊อปไปครับผม เป็นไงล่ะครับผมผมบอกแล้วครับผมวันนี้อาจจะอ่าวันเมื่อก่อนนะผมอ่าวันวันอื่นนะผมอาจจะไม่เป็นวันของผมก็ได้นะแต่วันนี้อืมเป็นวันของผมครับผมมากำไรผมมาเท่านี้ผมก็พอใจแล้วนะผมพกทุนมาอยู่ที่ห้าร้อยบาทนะกำไรอยู่ที่ประมาณสี่ร้อยกว่าบาทนะครับผม บิ๊กป๊อปไปครับผมบิ๊กป๊อปไปครับ อ่ะวันนี้ผมก็กำไรมาแล้วนะผมหากท่านใดชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์หรือกด subscribe ช่องของบิ๊กได้นะครับผมหากท่านใดสนใจอยากเล่นด้วยกันก็ตามกันเข้ามาได้เลยนะที่ลิงก์การสมัครอ่าเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์การสมัครไว้ที่ด้านล่างใต้คอมเมนต์นะผมแต่ยังไงทางนั้นท่านนี้นะผมผมก็ไม่แนะนำให้เล่นการพนันเป็นอ่าเป็นชีวิตประจำวันนะผมอ่าผมแนะนำให้เล่นเป็นขำๆไปนะครับผมอ่ะโอเคครับผมวันนี้ผมมาแก้แค้นให้ทุกคนดูแล้วครับผมอ่ะ สำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ